สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งจากโรงเรียนรัศดา อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง จะมานำเสนอชิ้นงาน เรื่อง Macro จากกระบอกฉีดยาค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะ หนึ่ง นายพิสุทธิ์แสงสว่าง สอง นางสาวจุฑาทิพย์ไกรศิลป์ และ สาม ดิฉันนางสาวเนรดาวรินทร์สะอาดค่ะ
ครับ Macro ของเรานะครับ จะใช้ระบบการทำงานไฮดรอลิกนะครับ ในการใช้การไหลของน้ำนะครับ ให้เกิดพลังงานกลนะครับ ซึ่งจะมาควบคุมส่วนต่างๆของ Macro นะครับ ให้เกิดการเคลื่อนที่ได้ครับ และเราจะใช้ ให้เชื่อมโยงกับทฤษฎีบทของปาสคาลด้วยครับ
ค่ะ โดยทฤษฎีกฎของพาสคาลนะคะ มีใจความสำคัญว่า เมื่อเพิ่มความดันให้แก่ของเหลวนะคะ ที่อยู่ในภาชนะปิด พลังงานจะไม่สูญหายไปไหน โดยจะถ่ายทอดไปยังจุดทุกจุดบนของเหลวค่ะ และทำให้นะคะ ของเหลวนั้นนะคะ มีพลังงานรวมทั้งผนังของของเหลวด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนหลักการทำงานของรถ Macro นะคะ คือ เมื่อกดกระบอกฉีดยาอันที่หนึ่งนะคะ จะเกิดแรงดันน้ำส่งไปยังกระบอกฉีดยาอีกกระบอกหนึ่งค่ะ ค่ะ และกระบอกฉีดยาอันที่สองนะคะ เมื่อ กดกระบอกฉีดยานะคะ ทำให้เกิดแรงดันน้ำค่ะ ทำให้รถ Macro เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาได้ค่ะ ค่ะ และกระบอกฉีดยาอันที่สามนะคะ เมื่อกดกระบอกฉีดยาทำให้เกิดแรงดันส่งไปยังกระบอกฉีดยาสองอันค่ะ ทำให้ Macro นั้นยกตัวขึ้นค่ะ และกระบอกฉีดยาอันที่สี่นะคะ เมื่อดึงกระบอกฉีดยานะคะทำให้กระบอกฉีดยาอีกอันหนึ่งนะคะ ส่งแรงดันมาค่ะ แล้วก็ทำให้โครงของ Macro นะคะ เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ และกระบอกฉีดยาอันที่ห้านะคะ เมื่อกดกระบอกฉีดยาทำให้เกิดแรงดันน้ำส่งไปยังกระบอกฉีดยาอีกอันหนึ่งค่ะทำให้แขนของ Macro เกิดการเคลื่อนที่ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นหลักการของรถ Macro ทั้งหมดนะคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ